สวัสดีอัมสเตอร์ดัม
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ อัมสเตอร์ดัม Netherlands นะคะ อะไรอะ Sheep zebra sheep โอ้โห ดูกังหันลมทางขวามือคือเยอะมาก
อืม
แหล่งเลย
ไม่เยอะ
ไม่รู้มองเห็นไหม sheep
แยกกันบางอย่าง
แต่ไม่ค่อยเห็น มันไกล
เฮ้ยมันเที่ยงคืนบ้านเรากี่โมงเนี่ย6 โมงป่ะ
6 โมงตอนนี้ยังไม่6
กำลังจะ 4แล้ว
Sheep โอ้ย what is this?
เฮ้ยแถวนี้มีน้ำเหรอทำไมเรือจอดเต็มเลยอะ ตรงนี้น่าเป็นแม่น้ำแน่เลย
ก็คือเมืองนี้เขาเป็นเมืองแม่น้ำล้อมรอบนะ
ไม่ใช่
อ๋อ sheep White sheep have black sheep, black sheep Wow, right.
ไม่รู้ว่าทำไมขับรถต่างประเทศมันชวนง่วงก็มันต้องขับตามตูดกันอย่างนี้ตลอด
อืม
ปกติเราใช้ชีวิตที่บ้านเรา ฟุดปัดฟุดปัด
Yes, sir.
พอต้องมาขับตามตูดเขานี่ง่วงเลย
Master. Yeah. ว้าว พอแล้วก็ได้นะโบ แต่วันนี้แบบฟ้าดูสวยมากเลยนะพี่4 โมงเย็น อุ้ย sheep โหทำไมแกะมันเยอะขนาดนี้อะอยากพารถชาไปดูแกะ Oh no, ducks, duck bird. อู้อู้ Wow, so many.
นี่มีสาวยิ้มให้ด้วยสาวอ้วน
ดูดิดูดิ
แหม คือเป็นเมืองที่เงียบแล้วแบบ ดูโล่งดูแบบหายใจโล่งดีอ่ะ ไม่เหมือนประเทศอื่นอ่ะ สมราคาเว้ย
นี่เห็นรถคันเมื่อกี้ไหมรถอะไรก็ไม่รู้กำลังขับมา
600 เมตร ใช้ทางออกเข้าสู่อารีน่าโฮเวนเซอร์โบลเดอร์
นี่มีคนตรวจน่านฟ้าด้วยนะอยู่ทางขวามือเห็นปะ ดูดิ สองสองสองลำ
อันนี้มันคืออะไรมันเป็นเครื่องบินไอพ่นเหรอหรืออะไร
ใช่พี่มีนเครื่องบินไอพ่นเครื่องบินรบเลยแหละเอาพี่มีนทำไมไม่ชิดซ้ายอ่ะ
ไม่มันให้ไปนู่นไม่ได้เข้านี่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เบอร์จินีสเตอร์สตราแมนเวกแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ก็เนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ก็มันไม่ให้เข้านี่อ่ะ
สเตอร์สตราแมนเวก
ก็มองเห็นอยู่หรอกว่าสนามนี้แต่ไม่ให้เข้านี่อ่ะ
เบี่ยงขวา ใช้ทางออก มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปตามโอเตอร์แบกเวกทรังโกสเว
ฟังอันไหนก็ฟังสักอันหนึ่งเถอะ
อีก200 เมตรกลับรถที่เบอร์จินีสเตอร์สตราแมนเวก
โอ้นี่ศูนย์เทสลาเลยพี่มีนเนี่ยเทสลา
เหรอ
อีก400 เมตรกลับรถที่เบอร์จินีสเตอร์สตราแมนเวก
อาจารย์ นี่
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
ไอ้ที่หนูตั้งไว้หนูจะไปนี่มันคือสถานที่อะไรนะ
อีก 300 เมตรตัดเข้าไปยังเบอร์จินีสเตอร์สตราแมนเวก
มันจะเป็นคลองอ่ะในอัมสเตอร์ดัมโอ้ยนี่ไงศูนย์เบนซ์
เอออยากไปเที่ยวศูนย์ใหญ่ของเบนซ์อะไรเงี้ยที่เขาผลิตจริงที่เยอรมันหรือเมืองอะไร
ไม่รู้
เคยดูเคยดูแต่ใน YouTube อ่ะ
อืมเขาไม่น่าให้เราเข้าหรอก
ตัดเข้าไปยังเบอร์จินีสเตอร์สตราแมนเวกแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ถึงแล้ว
โอ้แสดงว่ารถเทสลาเนี่ยมันฮิตที่บ้านเขามานานแล้วนะเว้ย ใช่ไหมเพิ่งจะมาเข้าบ้านเรา
ใช่แต่บ้านเราเพิ่งนำเข้ามา
อะ ทำไมว้าวตัวอะไร ไม่รู้ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะตอนนี้ มากันที่สนาม อะไรอะ <laughs> สนามชื่ออะไรนะพ่อ อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะคะ ไปเร็วอุ้ยนกเขาเดินไปไกลแล้วลูก ไปเหรอคะ ดูดิ <laughs> นี่ไปจับนกกันซะงั้นเอานกไปแล้วเหรอลูกเอาเขาบินไปแล้วสองตัว โอเคค่ะเดี๋ยวเราดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมุม สนามนะคะคือตรงนั้นน่ะจะเป็นเหมือนสนาม ที่นี่เป็นสนามของเมืองเหรอพี่มีนหรือว่าเป็นสนามของสโมสร สโมสรของเมืองแต่ว่าใหญ่เหมือนราชวังเลยนะ ใหญ่กว่าอีกมั้ง คือทีมอันดับหนึ่งของฮอลแลนด์นะคะแต่วันนี้ค่ะ เป็นวันที่31 ธันวานะคะวันปีใหม่ Everything is closed he say ค่ะ เขาบอกว่าทุกอย่างปิดหมดคุณมาทำไม ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นคิวถึงวันที่เรามานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะแบบไม่ได้ไปดูรถดิน่ารัก บอกเลยว่าเมืองเนี้ยรถน้อยมาก เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะว่า เขาเนี่ยอยากให้ทุกคนใช้รถสาธารณะ แล้วเขาก็เลยคิดค่าจอดรถแพงๆ เพื่อที่จะแบบ คุณไม่ต้องเอารถเข้าเมือง คุณมาใช้รถสาธารณะ
ใช่ แล้วที่นี่ก็ไม่หนาวด้วยครับ
ไม่หนาวใช่ไหมคะ วันนี้หนาวไหมคะพี่เอก
ไม่เลย
ไม่เลย วันจะบอกว่าที่นี่ 15 องศาอะไรประมาณนี้เองนะคะ ใช่คือแบบสบายเหมือนอยู่เขาใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นเขานะคะ ไม่ใช่แม่พูดชื่อผิดแล้วออกคลิปด้วย ชื่ออะไรนะพี่เมย์อันนี้ชื่ออะไรนะ
ป้าครับ
ชื่อเมืองเลย
ไม่ใช่คนเนี้ย
ยอนครับ
โยฮันคัพนะคะ โอเคค่ะ โอเคเขาต่อคิวอะไรกันไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในตัวเมืองกันนะคะ ก่อนที่จะมืดตอนนี้เวลา4 โมงกว่าแล้ว แต่ที่อัมสเตอร์ดัมยังไม่มืดนะคะ โอเคมากๆเลยค่ะ
ใช่
สนามเขาอยู่ข้างบนนั้นนะคะ คือเขาทำที่จอดรถไว้ใต้อาคารเลย แล้วก็คือถ้าใครมา ตรงนี้ก็คงเป็นที่ซื้อ ticket นะคะ นี่ค่ะ ก็ไปจินตนาการกันเอานะคะ เขาบอกว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ เราอยู่ตรงนี้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ สนามก็จะมีโซนประมาณนี้ค่ะ
ข้างหลังไหม
ใช่ ข้างหลังคือใคร พี่เอกเหรอพี่กรณ์ ไปไปไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา แล้วชาคาโก้ค่ะ แล้วชา come on come on here come on พี่เฮมทำอะไร เอาหนูถ่ายรูป
อยู่
หนูถ่ายรูปรวมกันหน่อยสิ
นะ
พี่มีนโบพัชรามาถ่ายรูปตรงนี้ร่วมกันแป๊บนึงมาเร็วแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปที่อื่น
ให้พ่อถ่ายให้หน่อย
ใช่ค่ะ พ่อต้องเป็นคนถ่ายค่ะ โอเคค่ะ ดูทางขึ้นนี่ค่ะอลังการมาก
อ๋อ อันแล้วตอนนี้เลี้ยวซ้าย
แล้วพี่จะไปไหนอะจะแรกอะ
ก็ตอนนี้มันอยู่ขวาแล้วไงก็มันให้จอดตรงนี้ไม่มีที่จอดอ่ะ
ตรงนี้มันใจกลางเมืองมันไง
รถตำรวจก็จอดอยู่ตรงนั้นอะ
ซุ่มเหรอ
ตำรวจหรือรถอะไรก็ไม่รู้ไม่น่าใช่ตำรวจหรอกรถมันเก่า มันจะจอดรถตรงไหนวะ
บ้านเมืองเขาดูไม่แออัดด้วยเนาะ
มันไม่จัดที่จอดรถให้หนูเลยแหละหนูต้องจอดไกลๆแล้วเดินเข้ามาดูท่าละ
ดูแบบหลวมๆอ่ะ
มองดูแล้วไม่น่าจะมีจุดมืดให้เป็นพวกมิจฉาชีพได้นะดูแบบ
แต่เขาบอกมันอยู่บนรถไฟเลยเนี่ย
แสดงว่าต้องตามเป็นตามสถานที่สาธารณะนั่นแหละที่เราต้องระวัง
เอาพี่มิน
มันไม่รู้จะไปไหนแล้วนัดมันก็วนเลยทีเนี้ย
ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่มินฟังใน GPS หนูว่ามันแถวเนี้ยมันเป็นที่แบบ
อีก300 เมตร
มันเป็นที่เที่ยวอ่ะเขาต้องมีที่ parking
เลี้ยวขวาเข้าสู่อัมสเดล
ทางเข้าเขาอีก
เนี่ย
อันนี้ตรงนี้เลยได้เลย สบายสบายหลวมๆสองคันอ่ะ นะเดินเข้าไปถ่ายเอานะ
โอเค ไหนอะคลองอะ ตรงนี้น่าจะเป็น park นะคะ เป็นสวนสาธารณะ เอาแล้วน้ำเขาทำไมอ่ะ ฟังล้างมือ
ว่าหน่อยก่อนเองนะ
ไปเดิน
จะนี่ก่อนใช่ไหม
รีบไง ไปไหนคะ
ไปไหนคะอะไรไปถ่าย
ไปสิปะ
ค่าจอดรถแพงไหม
ไม่เสียก็เห็นเรากลับมาแล้ว แม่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  แม่แม่ ไปไป นี่ไม่ได้กินข้าวเหรอเมื่อกี้ ตอนเช้าไม่ได้กินข้าวเหรอ ก็พี่พูดว่าอะไรไม่ได้กินอะไรอะไร มันไม่มีอะไรเลย อ๋อ ก็ใช่ดิพี่มาถ่ายตรงเนี้ยของที่เขามีมันอยู่ที่นี่ที่ไหนล่ะ มันถึงไม่ค่อยมีห้อง ให้พักอะหนูว่านะ มันถึงไม่ค่อยมีห้องอะไรให้พัก เพราะว่าแบบ
นี่เหรอพ่อที่เขา เรือด้วยเรือ
เออ มีเรือด้วย
ใช่เรือ
เอาพ่อจับลูก เนี่ยเขาโดยสารทางเรือด้วยนะ เห็นปะเขามีไฟแดงเรือด้วย ที่เนี่ย โดด้วยนะ
ไม่ต้องไปเบี่ยงไม่ต้องไปยุ่งกับน้องเลย
ก่อนก่อนเดี๋ยวน้องตกเออ ตกรูทำยังไงอะ
อาชาจงพ่อ
เรียนตอนนี้ไง บ้ากันแต่ตอนที่เรือนะตอนนี้เดี๋ยวต้นตำรวจไปเรือจมไหม
เออ เดี๋ยวโต อย่าเข้าไปลูก
ลูกไม่ต้องเข้าไปใกล้ลูก
โอ้นู่นไงสะพานนู้นสวย
ไปดิก็เดินไปดิไปถ้าอยากไปก็เดินไปด้วยนะ
ไม่ได้พี่มีนเดี๋ยวรถโดนไอ้นี่อะดิ
ก็พ่อกับแม่ก็อยู่
เขาถ่ายตรงไหนพ่อกับแม่มึง
ตรงนี้ แม่เขาถอดตรงนี้
เฮ้ยรถรางมารถรางมา บ๊ายบายแล้วชาใช้ ทุกเมืองในยุโรปเลยเนาะใช้รถรางทั้งนั้นเลยอะ
เข็ม
โอเค อ่ะพี่มีนมา นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาไปเอาดิ ไหนไม่มาแล้วมาแล้ว Happy New Year guys Happy New Year มาเช้าดิ